โลกก็ดูเฮิมโรเลย
ก็นั่นแหละมันบวมหมด โอ้ ยางบวมนะครับนี่ เอออายุเท่าไหร่แล้วนี่ยางนี่เฮ้ยทีน ยางนอกหมดสภาพ น่ากลัวนะมึงหน่อยเด้ เอ้ปีพศมันอยู่ตรงไหนนี่ ฮะ สัปดาห์ที่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นี่ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ สองปี กว่าอ่ะแกะมา
ตู้แช่ชายรองตู้บ้าน
นี่นะครับนี่รอยบวมนะครับนี่ เออ ดอกยังไม่หมดเลยบวมแล้ว คูก้า ยี่ห้อคูก้านะครับ